เอ๊ะวันนี้ดูอะไรดีนะ ดูสารคดีดีกว่า
อ้าวน้องปายดูอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อน้องกำลังดูสารคดีสำรวจโลกอยู่ค่ะพี่เต้ย
อ๋อพี่เคยดูแล้วพิธีกรคนนี้ได้เดินทางสำรวจรอบโลกเลยนะน้องปาย
ใช่แล้วค่ะพี่เต้ย
ได้อิจฉาจังพี่ก็อยากเดินสำรวจรอบโลกบ้างจังแต่ก็คงไกลน่าดูเลยอะน้องปาย
ถ้าเดินตามเส้นศูนย์สูตรระยะทางก็จะประมาณ สี่หมื่นเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยแหละค่ะ ก็คงใช้เวลานานหลายปีเลยค่ะ
โอ้โหแค่พี่เดินไปหน้าปากซอยพี่ยังเหนื่อยจะแย่อยู่แหละแล้วนี่เขารู้ได้ยังไงกันนะว่าเส้นรอบโลกของเราเนี่ยเป็นสี่หมื่นเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรเขาไม่เดินวัดจนเหนื่อยแย่เลยเหรอน้องปาย
อ้าวแล้วใครเขาจะไปเดินวัดกันล่ะคะพี่เต้ยเขาก็ต้องใช้เทคโนโลยีไหมล่ะคะ เช่นดาวเทียมอะไรพวกนี้อะค่ะ แต่ว่าไปก็มีมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่สามารถวัดความยาวรอบโลกตามแนวขั้วโลกได้โดยการใช้ไม้เพียงแท่งเดียวค่ะ แถมเขายังทำได้ก่อนคริสตศักราชด้วยนะคะ
ว้าวคนนั้นคือใครอ่ะน้องปาย
อืมเขาชื่ออีราโตจีเนสค่ะ เราไปทำความรู้จักกับเขากันเลย
เรามาเรียนรู้พื้นฐาน เพื่อนำมาใช้หาความยาวเส้นรอบโลกกันเลยครับ
ในการหาพื้นที่วงกลมจะใช้สูตรเส้นรอบวงเท่ากับสองพายอาร์หรือพายดี พื้นที่วงกลมเท่ากับพายอาร์กำลังสองหรือเท่ากับพายดีกำลังสองส่วนสี่ค่ะ
อิราโตสธีเนส พบภาพสะท้อนของดวงอาทิตย์อยู่กลางบ่อน้ำที่เมืองไซยีนี ซึ่งแสดงว่าดวงอาทิตย์ตั้งตรงกับบ่อน้ำ จึงตั้งสมมติฐานว่า หนึ่ง แสงอาทิตย์ส่องมายังโลกเป็นเส้นตรงทั้งหมด สอง ถ้าโลกเป็นทรงกลม จะเห็นว่าพื้นผิวโลกเป็นเส้นโค้ง ดังนั้นแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบจะทำมุมต่างๆไม่เท่ากัน
เมื่อได้ดังนี้ อิราโตสธีเนสจึงได้เดินทางจากเมืองไซยีนีไปยังเมืองอเล็กซานเดรีย ซึ่งวัดระยะทางได้ ห้าพัน สเตด หรือประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ณ เวลาเที่ยง อิราโตสธีเนสได้วัดเงาของพระอาทิตย์ที่ตกกระทบใส่เสา ปรากฏว่ามีองศาทั้งสิ้น เจ็ดจุดสอง องศา หรือ หนึ่งในห้าสิบส่วนของมุมรอบจุดศูนย์กลางของโลก
จะได้ว่าเส้นรอบโลกยาวเป็น ห้าสิบ เท่าของระยะทางระหว่างเมืองทั้งสอง ซึ่งคิดเป็น ห้าสิบ เท่าคูณกับ ห้าพัน สเตด เท่ากับ สองแสนห้าหมื่น สเตด หรือประมาณ สี่หมื่นสองร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร ซึ่งใกล้เคียงกับความยาวรอบโลกในปัจจุบันที่เท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร
อีราโตจีเนสสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ สามารถคิดหาวิธีวัดความยาวรอบโลกได้ด้วย
รู้อย่างนี้แล้วน้องปายอยากไปเที่ยวรอบโลกไหมครับ
ตอนนี้ก็คงทำได้แค่เที่ยวรอบโลกในฝันตอนเย็นนี่แหละค่ะ
จะเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์สามารถนำไปแก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ อย่างการหาระยะทางที่สั้นที่สุด จนไปถึงการส่งยานอวกาศไปสำรวจนอกโลก ถ้าคุณดูมาถึงณตอนนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะโลกคณิตศาสตร์ของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ